นี่คือตาต๋อง
ครับตาต๋อง
นี่ตาต๋อง ตาต๋องตัวจริงเสียงจริง นี่คือเจ้าของ
รับประกันความอร่อยครับ
เออถ้าไม่อร่อย
ด่าเลย <laughs>
<laughs>
เงียนมันนาผู้ผัวลูกๆไปใช่ไหมเงียนเพิ่งทำค่ะ ร้อนๆอยู่ค่ะ บอกว่าเอาตัวฟ้องอ่ะหมูมาทางนี้อย่าหมูทางนี้นะเพราะหมูทางนั้นมันยกขาไม่ได้เพราะว่า
นี่ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ตาต๋องก๋วยเตี๋ยวหลอด กล่องละยี่สิบบาทใช่ไหมลุง
จ้า
ครับใช่ครับดูถ่ายข้างในดูได้
นี่ไง ที่ถ่ายตัวนี้ก็ได้
นี่ นี่ถ่ายตัวนี้
นี่ตัวไหนครับนี่
นี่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 
นี่ค่ะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ้าเด็ดอุดร
ครับเจ้าเด็ดอุดรครับ
เด็ดสุดกล่องละยี่สิบนี่
จ้าคุยเนี่ย
เนื้อเหนียว
โรยโรย
ขายจะกองนะคะ เก้าบาทครับ
ขายมือละจากกล่องลุง
วันละร้อยห้าสิบกล่องครับ
ลอย ตัวกองอ่ะ
วันละร้อยห้าสิบกล่องกล่องละยี่สิบบาทร้อยห้าสิบกล่อง
ดีนะ
โอ้ขายกี่ชั่วโมงคะ
ขายก็ประมาณสามสี่ชั่วโมงนี่แหละครับ
หมดเวลา
โอ้ยสามสี่ชั่วโมงก็หมด
จ้า
ของดีเมืองอุดร
โอ้ยตื่นแต่ตีสองหนู
ครับใช่ครับ
นี่คือตาต๋อง
ครับตาต๋อง
นี่ตาต๋อง ตาต๋องตัวจริงเสียงจริง นี่คือเจ้าของ
รับประกันความอร่อยครับ
เออถ้าไม่อร่อย
ด่าเลย
<laughs> ล้อเล่นอร่อยจริง
เบอร์โทรมีครับ
อร่อยจริง นี่ จะต้องชิมต้องชิม
ครับชิมได้
นี่
เลยปรุงตามใจเลือก
เลย ปรุงตามใจได้เลยครับน้ำจิ้มรสเด็ดครับ
อ๋อ
น้ำตาลน้ำเค็มหนูติดปรุง
น้ำจิ้มน้ำจิ้มคืออันอันนี้ใช่ไหมคะ
ปรุงให้เราได้เราปรุงให้แกนะ
ครับครับ ตัวใหม่ก็ได้อยู่อ่าอยู่ในขวดก็ได้
เอาตัวใหม่ก็ปรุงก็ได้ลูก
โห
แม่ตัวนั้นก็ได้
วันนี้คือไม่ได้ทาแป้งด้วย แต่ก็ต้องเปิดหน้ากิน เพราะว่ามาโรงพยาบาล แต่บังเอิญเจอ
ปรุงให้แกไหม
นี่
ของเด็ด
ก็ได้ตัวเท่า
นี่น้ำราดอยู่นี่ลูกเดี๋ยวจะราดให้นะอาราดให้ดูเลยครับสดๆเลยครับ
อ๋อราดได้เลยค่ะ นี่ โอ้พอแล้วค่ะบังเอิญเจอของเด็ด
เอาน้ำตาลไหม เอาเอาแต่น้ำตาลไหม
น้ำตาลไหมเออกิน
ลองกินสดๆก่อนเลยก็ได้
หนู
สดๆก่อน
นะ
น้ำตาลไหมลูก
อืม นี่นี่นี่
ใส่น้ำตาลไหม ใส่น้ำส้มน้ำตาลก็ได้เด้อ
อืม
เนื้อแน่นเหนียวนุ่มครับ
อืม เส้นดี เนื้อแน่นเหนียวนุ่มจริง
ใส่น้ำตาล ก็ได้น้ำส้มก็ได้หนูเอาไหม
นี่ไส้
ยายแยกให้หนู
ไส้
อืม
อยู่
เยอะครับ
ไส้เยอะไส้แน่น อืม อืม เดี๋ยว นี่ โอ้ คีบลำบาก อือหือ ต้องดึงขึ้นมา หน้าสดมาก อืม
เงียนมันนาผู้ผัวลูกๆไปใช่ไหมเงียน ถ้าเป็นอย่าง
อร่อยจริง
อร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อยลุง
ขอบคุณมากครับ
อันนี้อร่อยจริง
ไม่ซื้อไม่ซื้อไปฝากยายที่
ของดีเมืองอุดร
เอาเลยลง
บ้านเหรอ
ลง YouTube ก็ลงได้อยากลงอะไรลงเลย
ไม่ซื้อไปฝากยายที่บ้านเหรอ
เพิ่งร้อนๆเพิ่งตัดเมื่อกี้นี่
มาเฝ้าแม่ แม่กินไม่ได้ กำลังจะเดินไปกินข้าวพอดี
อืมเป็นของอร่อยพอดี
เจ้าของอร่อย ก็เลยต้องหยุดกิน แล้วหน้าสดมาก ไม่ได้แต่งหน้า
<laughs>
โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ อย่าลืม จอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะลุง
จ้ะ
ไปทั่วแล้วแต่เขาจะพูด
ไปทั่วแล้วแต่ แต่หลักๆเลยก็วนเวียนมาอยู่ตรงนี้
อยู่อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เป็นหลัก ตอนนี้เวลา บ่ายโมง
บ๊ายบาย
โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้ว โอ้โห